อ่าต่อไปครับ เอการันโตอปสิทโธนะครับ อ่าใส่ สัทโธเข้ามานะครับ สัทโทนวสัพเอการันโตอันมีเออักษรเป็นที่สุดอปสิทโธไม่สำเร็จแล้ว สัทโทนวสัพเอการันโตอันมีเออักษรเป็นที่สุดอปสิทโธไม่สำเร็จแล้ว หมายความว่าถ้าเป็นเอการันในบาลีไม่มีใช้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ข้ามเอไปไปที่ โอการันนะครับอันนี้มันดูโอการันต่อเลยนะครับนะ โอการันโตปุลิงโคโคสัทโธนะครับ โคสัทโทนว่าโคสับนะครับ โคสัทโทนว่าโคสับ โคสัทโธอันว่าโคสับปุลิงโคอันเป็นปุงลิง ปุลิงโคอันเป็นปุงลิงโอการันโต อันมีโออักษรเป็นที่สุด โอการันโตอันมีโออักษรเป็นที่สุด โอการันโตอันมีโออักษรเป็นที่สุด มยาอันข้าพเจ้า มยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว ต่อไปนี้ท่านจะแสดงการันสุดท้ายของปุงลิงคือโอการันนะครับโอการันสำเร็จแบบได้แก่ โคสับนะครับโคสับนะครับวิเคราะห์ว่าคัจติติโคนะครับ คัจติติโคครับ โยสัตตวนว่าสัตว์ใดคัจติย่อมไปอิติเพราะเหตุนั้นโสสโตอันว่าสัตว์นั้นอันว่าสัตว์นั้นโคชื่อว่าโคโคแปลว่าผู้ไปนะครับ อ่าโคนะครับแปลว่าโคหรือแปลว่าบัวนะครับเป็นโอการันในปุงลิงนะครับแต่จริงๆแล้วโอโคสับเป็นได้สองลิงครับเป็นปุงลิงกับอิทธิลิงนะครับเป็นได้สองลิงนะโคสับนะครับปุงลิงกับอิทธิลิงครับ ต่อไปดูคำสั่งตามรูปครับ ตะโตสยานทยุปตินะครับสยานทยุปติ อันว่าการวิพัฒน์มีสิบเป็นต้นสยานทยุปติอันว่าการลงวิพัฒน์มีสิบเป็นต้นสยานทยุปติอันว่าการลงวิพัฒน์มีสิบเป็นต้นสยานทยุปติอันว่าการลงวิพัฒน์มีสิบเป็นต้น ปรังในเบื้องหลัง ปรังในเบื้องหลัง ตะโตโคสัทธโตจากโคสับนั้น ตะโตโคสัทธโตจากโคสับนั้น ตะโตโคสัทธโตจากโคสับนั้นโหติย่อมมี หลังจากโคสับก็ลง สิวิพัฒน์นะครับเหมือนกับที่ผ่านมาแล้วนะครับนะต่อไปสิโลโปอันว่าการลบสิวิพัฒน์ สิโลโปอันว่าการลบสิวิพัฒน์โหติย่อมมี สิโลโปอันว่าการลบสิวิพัฒน์โหติย่อมมีโคคัจจติ โคอันว่าโคคัจจติย่อมไปนะครับเป็นเบียวสมบูรณ์นะครับนะ อาโคสำเร็จคือโคลงสีลบสีนะครับนะสำเร็จรูปเป็นโคนะครับนะ ต่อไปคาวเสติอิโตโคติอธิการโรครับ อ่าอิโตโยก สุตตโตหลังโคติไซปะทางหลังอธิการโรไซ โคตินะครับนะ โคติปะทังอันว่าบทว่าโคอิโตสุตโตจากสูตรนี้คาวเสติว่าคาวเส อธิการโรเป็นบทตามไปไกลโหติย่อมเป็น โคติปะทังอันว่าบทว่าโคอิโตสุตโตจากสูตรนี้คาวเสติว่าคาวเส อธิการโรเป็นบทตามไปไกลโหติย่อมเป็น อาวาติปะทังจาอันว่าบทว่าอาวะด้วยวรเตย่อมตามไปครับ ขึ้นสู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าโยสุจะ โค อันว่าโอของโคสับ โคอันว่าโอของโคสับ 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 อาวะแปลงเป็นอาวะ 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 โหติย่อมมี โหติย่อมมีโยสุในเพราะโยวิภัตทั้งหลาย โยสุในเพราะโยวิภัตทั้งหลาย จะด้วยครับ เพราะโยวิภัต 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 แปลงโอของโคสับเป็นอาวะ แปลง โอของโคสับ เป็นอาวะ แปลงโอของโคสับเป็นอาวะ สูตรนี้เป็น อาเทสวิธิสูตรนะครับ มนพร้อมกันครับ โคอิเจตัสสะโอการัสสะอาวาเทโสโหติโยสุอาวาเทโสอันว่าการแปลงเป็นอาวะโอการัสสะแห่งโออักษรเอตัสสะสัทธัสสะของศัพท์นี้โคอิติคือโค
อิเจตัสสะโอการัสสะอาวาเทโสโหติโย อันว่าการเป็นอาวะ แห่งโออักษรเอตัสสะปัสสะ ของ โคติคือโค
โหติย่อมมีโยสุในเพราะโยวิภัตทั้ง
โหติย่อมมีโยสุในเพราะโยวิภัตทั้งหลาย
อาวาเทโสอันว่าการแปลงเป็นอาวะโอการัสสะแห่งโออักษรเอตัสสะสัทธัสสะ
อาวะโอการัสสะแห่งโออักษร ของศัพท์นี้โหติคือโค
โคอิติคือโคโหติย่อมมีโยสุในเพราะโยวิภัตทั้ง
ย่อมมีโยสุในเพราะโยวิภัตทั้งหลาย
อาวาเทโสสุทธกตาในโหติโหติอาขยาตบนกัตตุวะ
โหติอาขยาตบทกัตตุวะโจโค
โคสรุปานอิติอิติสามสรุปานเอตัสสะสัทธัสสะเอตัสสะ
ปาในอิติอิติสา เอตัสสะสัทธัสสะเอตัสสะวิเศษณะของสัทธัสสะสัทธัสสะสามีสัมพันธะในโอการัสสะ
สัทธัสสะสัทธัสสะสามีสัมพันธะในโอการสสะโอการสสะสามีสัมพันธะในอาวาเทส
สามีสัมพันธะในอาวาเทโส
โยสุนิมิตตสัตมีในโหติอาวาเทโส
นิมิตตสัตมีในโหติ
สุทธกตาในโหติโหติอัง
โหติโหติอาขยาตบทกัตตุวาโจโคสารุปานยิติอิติสา
โคสรูปานยิติอิติสามสรูปาใน
เอตสาวัฏเอตสาวิเศษนะของสัทธสาสัท
เอตัสสาวิเศษณะของสัทธัสสะสัทธัสสะสามีสัมพันธะใน
ในโอการสาโอการ
โอการสสะสามีสัมพันธะในอาวาเทโส
อาวาเทโสโยสุนิมิตสตมีในโหติ
โยสุนิมิตาสตมีใน อ่านมันครับพร้อมกัน จะสัตเตนะนาสมาสมิงสุอิเจเตสุจาอาวาเทโสอันว่าการแปลงเป็นอา
อันว่าการแปลงเป็นอาวะ
โอการสะแห่งโออาสอนเอตัสสะสัทธัสสะของศัพท์นี้โคอิติคือ
แห่งโออาสอนเอตัสสะสัทธสะของศัพท์นี้โคอิเตคือโค
โหติย่อมมีเอเตสุวจเนสุในเพราะวิภัตทั้งหลายเหล่านี้
โหติย่อมมีตัสสะ ในเพราะวิภาทั้งหลายเหล่านี้นาสมาสมิงโสอิเต
นาสมาสมิงสุอิติคือนาสมาสมิงและสุจะด้วยจะสัทเทนะด้วยจะสัพอาวาเทโส
คือนาสมาสมิงและโส ด้วย ด้วยจะศัพท์อาวาเทโส
อันว่าการแปลงเป็นอา
อันว่าการแปลงเป็นอาวะ
โอการสะแห่งโออาสอนเอตัสสะสัทธัสสะ
แห่งโออาสอนเอตัสสะสัทธสะของศัพท์นี้โคอิเตคือโคโหติย่อมมี
โคอิติคือโค โหติย่อมมีเอเตสุวจเนสุในเพราะวิภัตทั้งหลายเหล่า
ในเพราะวิภาทั้งหลายเหล่านี้นาสมาสมิงโสอิเตคือ
นาสมาสมิงสุอิติคือนาสมาสมิงและสุ
นาสมาสมิงและโส
จะด้วยจะสัทเทนะด้วยจะ
จะด้วยจะสเทนะด้วยจะศัพท์
อาวาเทโสสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตบนกตุวัน
กตาในโหติโหติอาขยาตบนกตุวาโจก
จะสัทเทนะกรณะในโหติโคสรุปานยิติอิติสามสรุปานเอตัสสะสัทธัสเอตัสสะวิเศษณะของสัทธัสสะสัทธัสสะสามีสัมพันธะใน
เทนะสนะในโหติ เต อิเตสาสรูปาในเอเตสะ เอตัสสะสังเสสนะของ สัทธสะ สามีสัมพันธะในโอการสะ
โอการสะสามีสัมพันธะในอาวาเทโส
สามีสัมพันธะในอาวาเทโส
นาสมาสมิงสุสรูปานยิติอิติสามสรูปาน
มาสมิงโสอิ ปาในอิเต อิเตสาสรูปาในเอเตโสวัจเนโส
เอเตสุวิเศษณะของวจเนสุว
เอเตโส วัจเนโสนิมิตสตมีในโหติ
จเนสุนิมิตตสตมีในโหติจะสัมปะทาสมุจยถา
สัพ สมุจยถาเข้ากับนาสมาสมิงโสเต
นาสมาสมิงสุอิเจเตสุ อาวาเทโสสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตบนกตุวัน
กตาในโหติโหติอายาตบนกัตโตวาจก
จะสัทเทนะกรณะในโหติโคสรูปานยิติอิติสามสรูปานเอตัสสะ
สนะในโหติ สรูปาในอิเตอิเตสาสรูปาในเอตสะสัทธสะเอตสะวิเศษนะสัทธสะสัทธสะ
เอตัสสะวิเศษณะของสัทธัสสะสัทธัสสะ
สามีสัมพันธะในโอการสะ
โอการสะสามีสัมพันธะในอาวาเทโส
สามีสัมพันธะในอาวาเทโส
นาสมาสมิงสุสรูปานยิ
สมิงสุอิสรูปาในอิเตอิเตสารูปาในเอตสะวัจเนโสเอเตโสวิเศษนะของวัจเนโส
อิติสามสรูปานเอเตสุวจเนสุเอเตสุวิเศษณะ วจเนสุ
นิมิตสตมีในโหติจะสัพวัฏสมุจยถาเข้ากับ
จะสัพปะทาสมุจยถาเข้า นาสมาสมิงสุอิเจเตสุครับ
นาสมาสมิงโสอิเต
อาสุโดยตรงครับนิมิตเอาโยวิพัฒน์ใช่ไหมครับหน้าแปลงโอของโคเป็นอาวะแต่ด้วยจะสับรวบรวมเอานิมิตอีกกี่ตัวครับกี่บทกี่ศัพท์ สี่ศัพท์นะเพราะนาเพราะสมาเพราะสมิงและเพราะสุวิภัตสามารถแปลงโอของโคสาเป็นอาวะได้แสดงว่าจะศัพท์ในส่วนนี้มีอาจ อาวุตตะสมุจยะอาแปลว่าไม่วุตตะแปลว่าถูกกล่าวแล้วสมุจยะแปลว่ารวบรวมมีอาจที่ไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในสูตรเพราะในสูตรเอานิมิตแค่ตัวเดียวคือโยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ที่เหลือนะครับนะอีกทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันคือนาสมาสมิงและสุนะครับ ก็สามารถแปลงโอโคเป็นอาวะได้ แต่จริงๆแล้วสูตรในการแปลงโอเป็นอาวะมีหลายสูตรด้วยกันนอกจากสูตรโยสุจะแล้วนะครับ ก็ยังมีสูตรวังวิจาสูตรต่อไปนะครับสูตรนั้นเอาอังวิพัฒน์เป็น นิมิตนะครับนะ แล้วก็สูตรนะครับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับคาวเสนะครับเอาสะเป็น นิมิตนะครับนะ อีกที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าแปลงโอเป็นอาวะมีทั้งหมดอยู่สาม สูตรนะครับสามสูตรนะหนึ่งคือสูตรโยสุจาสองอวมิจาสามคาวเสนะครับนะ ต้องกำหนดสูตรก่อนครับใหญ่ๆก่อนภาพใหญ่ๆก่อนนะถึงจะกำหนดได้ง่ายขึ้น โยสุนะครับโยวิพัฒน์ตรงๆแล้วก็ด้วยจะสับเอานาสมาสมิงและสุเป็นนิมิตสุวังมิจะเอาตัวเดียวเลยครับคือ อังเป็นนิมิตส่วนคาวเสเอาสะวิพัฒน์เป็น นิมิตตัวเดียวเหมือนกันนะครับนะ รวมแล้วถ้ามีการแปลงเป็นอาวะต้องใช้ในสามสูตรนี้เท่านั้นนะครับนะสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับสูตรโดยตรงก็โยสุจะอวมิจาแล้วก็คาวเสส่วน โยสุจะรวบรวมอีกสี่วิพัฒน์ครับคือนาสมาสมิงและสุนะครับนะ อ่ะต่อไปครับดูคำสั่งทำตัวรูปต่อไป อ่ะนี่มันครับพร้อมกัน ตะโตโยนะโมตุติเอตาตุขะเนนะโยนะโมกาโรโอกาโรอันว่าการแปลงเป็นโออักษรโยนางแห่งโยวิภัตทั้งหลายโหติย่อมตุขะเนนะด้วยตุสาบเอธาสุเตในสูตรนี้ตะโตโยนะโมตุติ ตะโตโยนะโมตุโอกาโรอันว่าการแปลงเป็นโออักษรโยนางแห่งโยวิภัตทั้งหลายโหติย่อมตุกหาเนนะด้วยตุสามเอธาสุเตในสูตรตะโตโยนะโมตุติว่าตะโตโยนะโมตุโอกาโรสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตบนกตุวังตะโตโยนะโมตุสรุปานอิติอิติสามสรุปานเอธาสุเต
เอธาวิเศษณะของสุเต
สุเตวิสยาธาระในตุขาเนนะตุขาเนนะกรณะในโหติโยนางสามีสัมพันธะในโอกาโร โอกาโรสุทธกตาในโหติโหติอากยานตบนกัตตุวะ
ทกตาในโหเตโหเตอาขยะตุกตุวาโจตาโตโยนะโมตุสาโรปาเนยิเต
ตาโตโยนะโมตุสรูปานยิติอิติสามสรูปาน
อิติสามสาโรปาเนทัสสุเต
เอธาวิเศษณะของสุเตสุเต
สุเตสุเต
วิสยานธาระในตุกหาเนนาตุกหาเน
อาเน เน เนนากรณะในโหเต
กรณะในโหติโยนางสามีสัมพันธะใน
สามีสัมพันธะในโอการโร
หลังจากแปลงโอเป็นอาวะเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แปลงโยเป็นโอด้วยตุสัมในสูตรตะโตโยนะโมตุนะครับนะต่อไปขั้นตอนทำรู้ต่อไปเลยครับสระโรปาธิสวิธิเข้ามาครับ สระโรปาธิวิธิและโหติครับสระโรปาธิวิธิอันว่าวิธีมีการลบสระเป็นต้นโหติ ย่อมมีถ้าเป็นสระโรปาธินะครับขั้นตอนหลักๆก็คือ ลบใช่ไหมครับแต่นะครับจริงๆแล้วต้องมีการแยกลบแล้วก็รวมนะครับเพราะฉะนั้นอาทิศัพท์ตัวนี้ท่านบอกตัวกลางอย่างเดียวครับ คือบอกตัวใหญ่สำคัญนะครับนะการลบนะ ถ้าสระโลปาธิทุกครั้งต้องเป็นนะครับแยกลบรวมแยกลบรวมนะครับนะ อ่าต่อไปครับข้อตัวอย่างคาโวติทันติคาโวนว่าโคทั้งหลายติทันติย่อมยืนอ่าคาโวมาจาก โคศัพท์แล้วก็ลงโยวิพัฒน์นะครับแล้วก็พอโยวิพัฒน์แปลงโอของโคเป็นอาวะด้วยโยสุจะแล้วก็หลังจากอาวะเทศแปลงโยเป็นโอด้วยตุศัพท์ในตะโตโยนโมตุหลังจากนั้นทำการ แยกลบรวมนะครับนะ อ่าทีนี้มีสูตรใหม่ใช่ไหมครับหนึ่งสูตรก็นิมนต์บริกรรมก่อนครับพอโยวิพัฒน์แปลงโอของโคเป็น อาวะนะครับ นานิมนต์ครับ พอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นค่ะ ด้วยโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอโยวิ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 พานแปลงโอของโคเป็นอาวาม โยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวาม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  โยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวาม โยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวาม โยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวาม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  โยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอโยวิแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอ ด้วยโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวาม พอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอโยวิแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอ แปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอโยวิแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอ แปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอ ด้วยโยสุจามพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจามพอ แปลงโอของโคเป็นอาวาด้วย อ่าแถวต่อไปหลังจากอาวาอาเทศแปลงโยเป็นโอด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาเทนแปลงโยเป็นโอม หลังจากอาวาอาเทนแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาเทนแปลงโยเป็นโอม หลังจากอาวาอาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตัวหลังจากอาวาอาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสับในตโตโยนะโม คาโวสัมเดิมคือเข้าหลังโคลงโยปฐมาวิปานด้วยลิงคเทปฐมามแยพญานาคาออกจากสระโอมปุปปมัตโทติตัมมัสสรังสเรนะวิโยชาเยมพอโยวิแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจาหลังจากอาวาอาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุมแยพญนาวะออกจากสระอามปุปปมัตโทติตัมมัสสรังสเรนะวิโยชาเยลมสระนะภาษาลันสาลัมเป็นปกติสระโลโปมานเทสปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนาเยมปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นคาวัวแปลว่าอันว่า คาวัวสำเดิมคือโคลังโคลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมามแย่พญนาคาออกจากสระโอมปุปปมาโทธิตามัสสระสเรนวิโยชเยพโยวิแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจาหลังจากอาวามแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมตุมแย่พญนาวะออกจากสระอามปุปปมันโทธิตามัสสระสเรนวิโยชเยลมสดานะภาษาลันสาลัมเป็นปกติสระโลโปมานเทสัมปติยาติมหิสระโลเปตุปกตินาม ด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นคาวัวแปลว่าอันว่าวัวทั้งหลายคาวัวสำเดิมคือโค โคลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมามแย่พยนาคาออกจากสระโอมปุพพมาโทธิตามัสสระสเรนวิโยชเยพโยวิแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจาหลังจากอาวาอาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุมแย่พยนะ ด้วยปุปปมาโทธิตามัสสระสเรนวิโยชเยโลมสดานะภาษาลันสาลัมเป็นปกติสระโลโปมันเทสปฏิยาติมหิสระโลเปตุปกตินาม ด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น แปลว่าอันว่าวัวทั้งหลายคาวัวสำเดิมคือโค โคลงโยปฐมาวิพานด้วยลิงคเทปฐมามแย่พยนาคาออกจากสระโอมปุปปมันโทธิตามัสสระสเรนวิโยชเยพโย แปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจาหลังจากอาวามแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุมแย่พยนาวะออกจากสระอามปุปปมันโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเยลมสระนะภาษาลังสาลัมเป็นปกติสระโลโปมันเทสะปฏิยาติมหิสระโลเปตุปกตินาม ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นคาวัวแปล อันว่าวัวทั้งหลายคาวัวสำเดิมคือโคล้างโคลงโยปฐมาวิพานลิงคัตเทปฐมามแยพญนาคาออกจากสระโอมปุปปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเยพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวาโยสุจาหลังจากอาวาอาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุมแยพญนาวาออกจากสระอามปุปปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเยลมสนานาภาษาลังสาลัมเป็นปกติสระโลโปมันเทสัมปติยาทิมหิสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นคาวัวแปล อันว่าวัวทั้งหลายคาวัวสำเดิมคือโคล้างโคลงโยปฐมาวิพานลิงคเทปฐมามแยพญนาคาออกจากสระโอมปุปปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเยพอ แปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจาหลังจากอาวาอาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุมแยพญนาวาออกจากสระอามปุปปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเยลมสระนาภาษาลังสาลัมเป็นปกติสระโลโปมันเทสัมปติยาทิมหิสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นคาวัวแปล อันว่าวัวทั้งหลายคาวัวสำเดิมคือโคล้างโคลงโยปฐมาวิพานลิงคันเทปฐมามแยพญนาคาออกจากสระโอมปุปปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเยพอโยวิพานแปลงโอของโคเป็นอาวา โยสุจาหลังจากอาวาอาเทนแปลงโยเป็นโอมตุสัมในตโตโยนะโมตุมแยพญนาวาออกจากสระอามปุปปมันโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเยลมสนานาภาษาลังสาลัมเป็นปกติสระโลโปมันเทสัมปติยาทิมหิสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นคาวัวแปลว่าอันว่าวัวทั้งคาวัวสำเดิมคือโคล้างโคลงโยปฐมาวิพานลิงคเทปฐมามแยพญนาคาออกจากสระโอมปุปปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเยพอโยวิแปลงโอของโคเป็นอาวามด้วยโยสุจาหลังจากอาวามแปลงโยเป็นโอมด้วยตุสัมในตโตโยนะโมแยพญนาวาออกจากสระอามปุปปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเย ด้วยสระโลโปมันเทสัมปติยาทิมหิสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นคาโวแปลว่าอันว่าวัวทั้งหลาย ในกลุ่มของโคศัพท์นะครับที่ทำตัวรูปนะครับหลักๆจะอยู่ที่นี่ครับนะแปลง โอของโคเป็นอาวะบ้างอาวะบ้างครับหลักๆอยู่ที่นี่เลยนะครับนะ นะครับหลักๆอยู่ที่นี่ครับนะแถวนี้ แล้วก็บางตัวก็มีแถวที่สองนะครับคือแปลง โยเป็นโอต่อนะครับอย่างเช่นคาโวคาโวนะครับนะ แต่หลักๆอยู่แถวที่ สี่นะครับแถวที่สี่ใช่ไหมครับแถวที่สี่เป็นหลักเลยนะครับนะ วิภัตติอื่นก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับเพราะวิภัตติอื่นก็เปลี่ยนตามนี้เลยครับตำแหน่งนี้เลยครับในการเปลี่ยนนะ อ่าก็ไล่ไปเลยครับนะเพราะอังวิภัตตินะ เพราะอังเพราะโยเพราะนาใช่ไหมครับไล่เลยครับแถวนี้เป็นหลักเลยนะครับนะ แล้วที่เหลือก็ส่วนใหญ่จะ เหมือนเหมือนกันนะครับนะอ่ะต่อไปครับสูตรโยสุจักก็จบนะครับเพราะโยวิภัตติแปลงโอของโคเป็นอาวะแล้วก็ด้วยจะศัพท์เพราะนาสมาสมิงและสุวิภัตติแปลง โอของโคเป็นอาวะนะครับนะ